สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอสาธิต การพ่นซ่อมสีรถยนต์ ในวิดีโอชุดนี้จะนำเสนอในหัวข้อการเตรียมพื้น ขั้นตอนการเตรียมพื้นเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญสำหรับการพ่นซ่อมสีรถยนต์ ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิว เป็นการลอกฟิล์มสีเก่าที่มีความเสียหายออก 2. ขั้นตอนสีพื้นเกาะเหล็ก เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะระหว่างเหล็กกับชั้นสีอื่นๆ 3. ขั้นตอนสีโป๊ เป็นขั้นตอนการปรับรูปทรงของชิ้นงานให้กลับสู่สภาพเดิม 4. ขั้นตอนสีรองพื้น เป็นขั้นตอนการเพิ่มการยึดเกาะและป้องกันการดูดซึมสีทับหน้า ก่อนปฏิบัติงาน เรามาดูอุปกรณ์ความปลอดภัยสำหรับผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งมีอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ หน้ากาก เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกันฝุ่นที่เกิดจากการขัดและการพ่น รวมถึงไอระเหยของสารละลายต่างๆ หน้ากากแต่ละชนิดมีคุณสมบัติต่างๆกัน ขอให้ศึกษาคุณสมบัติจากผู้ผลิต และเลือกใช้ให้เหมาะสมกับชนิดงาน แว่นตา เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกันสีและทินเนอร์ รวมถึงฝุ่นผงที่เกิดจากการขัด ชุดพ่น เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกันช่างสีจากฝุ่น และละอองจากสารเคมี รองเท้า safety เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกันไฟฟ้าสถิต หมวก เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกันช่างสีจากฝุ่น และละอองจากสารเคมี ถุงมือผ้า เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกันอันตรายจากการใช้เครื่องมือต่างๆ ถุงมือกันสารละลาย เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกันมือจากสารละลายต่างๆ ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิว การตรวจสอบความเสียหายของพื้นผิวมี 3 วิธี วิธีที่ 1 การตรวจสอบโดยการใช้แสงสะท้อนจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ ในขั้นตอนนี้ช่างจะใช้หลักการสะท้อนแสงจากหลอดไฟ หรือแสงจากหน้าต่าง เพื่อตรวจเช็คความเสียหายที่เกิดบนฟิล์มสี โดยช่างต้องหามุมที่แสงสามารถสะท้อนบนชิ้นงานได้ เพื่อใช้แสงในการหาจุดที่เสียหาย และกำหนดขอบเขตของการซ่อม วิธีที่ 2 การใช้ฝ่ามือลูบสัมผัส ในขั้นตอนนี้ช่างจะใช้ฝ่ามือลูบสัมผัสพื้นผิวของชิ้นงานจากทุกทิศทาง โดยวางมือเบาๆบนพื้นผิวที่ต้องการตรวจสอบ ความรู้สึกจากฝ่ามือที่ลูบสัมผัสผิวงาน จะสามารถบอกถึงความเสียหายบนผิวงานได้ ทำให้ช่างสามารถกำหนดขอบเขตความเสียหายได้อย่างแม่นยำ วิธีที่ 3 การใช้ไม้บรรทัดในการตรวจสอบความเสียหาย ในขั้นตอนนี้ ช่างจะใช้ไม้บรรทัดเหล็กมาวางทาบบนพื้นผิว ตรวจสอบความแตกต่างของชิ้นงานที่ไม่มีความเสียหาย กับชิ้นงานที่มีความเสียหาย กำหนดจุดที่เสียหายจากความแตกต่างของสองชิ้นงาน การลอกฟิล์มสีเดิม ในขั้นตอนนี้ให้ช่างใช้เครื่องขัด Single Action ขัดลอกฟิล์มสีเดิมหรือสนิมออกจากผิวงาน โดยการติดกระดาษทรายเบอร์ 80 เข้าที่เครื่องขัด ปรับตั้งความเร็วรอบของเครื่องขัด เพื่อให้ได้ผิวงานที่มีความเรียบ โดยการพิจารณาขนาดและรูปทรงของพื้นที่ ถ้ารูปทรงของผิวงานเป็นแบบผสม หรือถ้าพื้นที่นั้นมีขนาดเล็ก จะเป็นการดีถ้ามีการปรับรอบการขัดให้อยู่ในรอบต่ำ จากนั้นวางเครื่องขัดลงบนผิวสีก่อนเริ่มขัด วางแป้นขัดให้ทำมุมกับชิ้นงานประมาณ 5-15 องศา โดยทั่วไปแล้ว การขัดลอกฟิล์มสีบริเวณที่เสียหาย ควรจะขัดให้เป็นรูปทรงกลม การขัดลอกฟิล์มสีให้เป็นรูปทรงเหลี่ยม จะทำให้การโป๊สีเป็นไปได้ยากขึ้น หลังการขัด ต้องลอกกระดาษทรายที่ติดบนแป้นรองขัดที่เครื่องขัดออก จากนั้นทำความสะอาดเครื่องขัด ด้วยการเป่าลมที่เครื่องขัด เพื่อขจัดฝุ่นละอองและคราบน้ำมัน ตรวจสอบรอยขอบผิวสี โดยการลูบสัมผัสผิวงานจากผิวงานปกติ จนถึงผิวงานซ่อม เพื่อให้ทราบถึงระดับความหนาของผิวงานที่แตกต่างกัน การลบรอยขอบผิวสี ในขั้นตอนนี้เป็นการขัดเพื่อปรับความลาดเอียงของฟิล์มสีเดิม กับบริเวณที่มีการขัด โดยขอบผิวสีที่เหมาะสม ควรจะมีความกว้างประมาณ 30 มิลลิเมตร ในขั้นตอนนี้ให้ช่างติดกระดาษทรายแผ่นกลมเบอร์ 120 เข้ากับแผ่นรองขัดของเครื่องขัดแบบ Double Action โดยจัดให้รูแผ่นกระดาษทรายตรงกับรูแป้นของเครื่องขัด ต่อสายลมเข้ากับท่อดูดฝุ่นละออง ฝุ่นละอองที่เกิดจากการขัดผิวสีจะถูกดูดเข้าไปในท่อและส่งต่อไปยังเครื่องดูด ปรับความเร็วในการขัด ถ้าตั้งความเร็วรอบต่ำเกินไป จะทำให้ใช้เวลาในการขัดนาน ถ้าความเร็วรอบสูงเกินไป จะทำให้ตัวถังสั่นสะเทือน ดังนั้นควรปรับความเร็วรอบให้เหมาะสมกับสภาพการขัดผิวงาน และระดับความชำนาญของท่าน วางเครื่องขัดกับผิวสีเบาๆ ให้แป้นขัดแนบกับชิ้นงาน เลื่อนเครื่องขัดไปมาตามขอบผิวสี หลังการขัด ช่างจะต้องทำความสะอาดเครื่องขัด โดยลอกกระดาษทรายที่ติดบนแป้นรองขัดที่เครื่องขัดออก จากนั้นทำความสะอาดเครื่องขัด ด้วยการเป่าลมที่เครื่องขัดเพื่อขจัดฝุ่นละอองและคราบน้ำมัน